เอ๊ะ
วิวดีสวยงาม
สวยงาม
ที่ไหนเอ่ย ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ลิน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 
สี่
วันนี้พามาเดินห้างกันอีกแล้วมีคนบอกว่าอยากเดินห้างเนาะ นี่ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่า เอาทางไหนอะทางนู้น ข้างหน้าก็สวยมากแล้ว ไปทางนี้เนาะ โอ้ต้นไม้ ครั้งแรกเนาะไม่เคยเข้าไปเคยจะผ่านไปผ่านมา วันนี้เดี๋ยวพอดี มีคนอยากเดินห้างพามาเดินเนาะ ตากแอร์เย็นๆ วันนี้ก็ 17:55 น.เลิกงานเนาะแล้วก็มาเดินเล่นกัน ว่างๆวันนี้ไม่มีอะไรทำ โอ้โหสวยงามมากเลย เลิศ
เอ๊ะ
เข้าทางไหนทางนี้ก็เข้าได้นะเนี่ยทางนู้นก็เข้าได้
เข้านู้นดีกว่า
เอาตรงนู้นดีกว่าเนาะประตูใหญ่ ข้อมูลรายละเอียดก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะ แล้วเจออะไรแล้วก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อย เพราะว่าเรามาครั้งแรกเหมือนกันผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่ <laughs>
โอ้ตรงนี้เหมือนจะมีน้ำพุนะเนี่ยแต่ไม่ได้เปิด ไป เข้าไปข้างในดีกว่า ไปค่ะ เปิดจันทร์ถึงศุกร์ 10:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่ง เสาร์อาทิตย์ 10 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่ง อยู่ชั้นหนึ่งเนาะ โอ้คนเยอะ
เยียบเลย
โอ้เลิศ เอาไงดีอ่ะ ลงข้างล่างก่อนดีกว่าไล่เลย ไม่รู้จะเดินได้กี่ชั้น ล้อซ้ายเนาะ มาครั้งแรกจะหลงไหมเนี่ย
หลงแน่นอน กูบอกแล้วให้พกสเปรย์มาแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้
เออเนาะ นี่ไงแล้วก็โรยขนมปังก็ตามพื้น เดี๋ยวซื้อขนมปังก่อน
บ้าบอ
เออ นี่ไงซื้อมาดูวัฟเฟิลแล้วก็โรยตามพื้น
อุ้ย
อุ้ยดองกิมีดองกิด้วย
น่ากิน
banana apple บนซ้ายเนาะ B1
อุ้ย S25
มี B2 ด้วยข้างล่างเห็นทางลงไปเลยเหมือนจะเป็นที่จอดรถป่ะ เดี๋ยวเขาพาไปดูไม่แน่ใจ อืม ชั้นหนึ่งมันแค่คนเยอะ ลงมาก็จะเงียบไปหน่อยหนึ่ง
ไม่ได้มาเลยจริงๆ
เคยผ่านไปผ่านมาเนาะไม่เคยเข้า
เออผ่านไปผ่านมาไม่เคยเข้า
อืม ตรงนู้นมี power buy บรรยากาศกันไปเรื่อยๆยาวไป
กูต้องเดินจับเสื้อมึงไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูหลง
ไอ้ ท็อป
ครับ
ดองดองดองกี อืม
เยอะอีกนะ
แล้วข้างในดองกีคนเยอะ
อืม
มีบันไดเลื่อนในดองกีด้วยนะ
สมัยพี่อ่ะที่เช่าวิดีโอ
ยาวบืดเลยน่าจะได้เหงื่ออยู่นะ
เออ ต้องเดินช้า
โทรศัพท์มัน โอ้ยาวเบิร์ดจ้า
เอ้า ฟิล์มนี่มันเปลี่ยนชื่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
เป็นฟิล์มกระจก
ทำไมอ่ะ
ฟิล์มไอไม่ใช่รัฐภูมิอะไรเหรอ เฮ้ย
อารมณ์เสีย ดาราก็เอามาเล่นเก่าเชียว
มันถึงได้ชื่อนี้
<laughs>
หาอะไรถามได้ค่ะสอบถามได้ค่ะรับซื้อรับซ่อมรับ
มือถือไอทีเยอะมากข้างล่าง
อืม
เดินไปเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อชั้นล่างมันจะเป็นพวกขาย
ใช่
มือถือ
เออ ยาวดีจังเลยเนาะ
ยาวมาก
คลองถม
อ๋อ
ไปดูคลองถมดีกว่า
มีคลองถม
ใช่นั่นไงป้าย
คนตั้ง70 ล้านคนเนี่ยก็ต้องมาห้างบ้างแหละที่เขาไม่ได้ไปอ่ะ
ออฟฟิศเมท
สมัยเป็นนักเรียนอะชอบมาเดิน
เราไม่เคยมา
อืม นี่เนี่ยวัยรุ่นเยอะ
ไอทีซิตี้ JIB อ๋อเขาขายของเหมือนคลองถมมาเนอะ
เออ
กระจุกกระจิกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือช่าง เยอะแยะมากมา
เข้าไปดูปะ
ย เข้าเหรอมันมีหลายชั้นนะ
ไม่มีแต่มันมีหลายชั้น
ไปทางนู้นดีกว่า ขึ้นข้างบนชั้นหนึ่ง คนเยอะ คนเยอะจังเลย ข้างบนก็มีบานาน่า มีโรตัสนี่ อ่ะชั้นนี้วนขวาบ้าง
อย่าวนสลับกัน ผู้คน นี่โลตัส
เออ โออิชิ ร้านอาหารก็ตรงนี้ตรงนู้นมีธนาคาร อเมซอน ซันตาเฟ่ MK เยอะแยะมากมาก ชาบูคุณแม่ เนื้อแท้
เฮ้ยเนื้อแท้
ที่ไหนมีของกินที่นั่นจะคึกครื้น
เฮ้ยหอมอ่ะขนมปัง
<laughs> ขายดีจังเลย ว้าว
คนเดินเพียบเลย
ข้างบน เท่าที่เห็นมี 4-5 ชั้น
ว้าว
S&P Pepper Lunch ข้าวเปี๊ยะ Pepper Lunch ก็น่ากิน
เคยจำได้ว่าเคยกิน
ไปทางไหนดี
ตรงไปก่อนหรือเปล่า
พัสสัน AS <laughs> แวะช็อป AS <laughs>
ข้างล่างเป็นร้าน
ใช่ B2 Big Camera
เออ
Gimbal
กระดกกระดก เดี๋ยวไม่กินข้าว กระดุกกระดิกได้ ดีจัง เราไม่ต้องเมื่อยเลย
Big Camera
เฮ้ยทำอะไรล่ะ อืม
ครับ
อยากได้สักพัน
ลด 10% เองตอนนี้
ไว้ดีว่ะ กี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าลดมา 50%
สอง
ซัมซุง เอ๊ะเขามีอะไรกัน มีอีเวนต์อะไรเอ่ย ว้าว คืออะไรอ่ะ เนาะ ว้าวตรงนี้คนเยอะมากเลยอ่ะเนี่ย เขามาดูอะไรกันเอ่ย <laughs> เข้าไม่ได้หรอก เหมือนต้องลงทะเบียนหรือเปล่า
โลขึ้นจอเนาะ ใช่
น่ากิน ก็อยากขึ้นตรงนู้นน่ะ
ไปสิ
คึกครื้นกันมากเลย
มาครั้งแรกก็เดินได้ละ
<laughs> ไม่รู้ อ๋อฟุตบอลเนาะ
อะไรเกี่ยวกับบอล
เออมีเสื้อกีฬา ใครมาก็ไม่รู้ ขึ้นไม่ได้แล้วนะ ต้องไปขึ้นทางนู้น
หนึ่งลงหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นตรงนี้ก็ได้ โอ้โหกว้างยาวมากห้างเขา
ยาวมาก
สุดยอดเลย
อย่างวัยรุ่นขึ้นมาที่เนี่ย
เฮ้ย Pop Mart Pop Mart
ตัวการ์ตูนเหรอ เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ลืมหลับก็ได้เหรอ ไม่
น่ารัก
มอลลี่
เขามองมาทำไมอ่ะ <laughs> เขาไม่ได้เหรอ น้องมัลลี่น่ารัก บู บูบู เนาะมีเนี่ยเยอะแยะเลย อ้าวลืมขึ้นบันไดเลยมัวแต่มองน้องอยู่ โอ้ยอันนี้แล้ว 50% โอ้โห เพิ่งจะชั้น1เองไปชั้น2ละ อ๋อ เพิ่งจะขึ้นชั้น2นี่หมดแรงไปแล้ว กว้างยาวดีงาม ว้าว ชั้น2ก็จะประมาณ โมชิโมชิ <laughs> หอมเชียว มากมายหลายแบรนด์ โอ้ไปทางนู้นก็มีอีก
เงียบ
ไปไม่ถูก ดีแท็ก ทู น่ากินชิ้นละ49 บาท ไอ้
โอ้โหน่ากิน
ชั้นบนสุดก็มีร้านอาหารอีกนะ
ทำไมคนยืนดูเต็มเลย
เนาะอีฟแอนบอย
ต้องมีคนที่รู้จัก
ขึ้นไปดูปะล่ะ
ไปดิ
ขึ้นเลยก็แล้วกัน ไหนๆเจอบังแล้วขึ้นเลย
บังอะไรอ่ะ
บังใดเรื่อง
เฮ้ย
<laughs> ชัดไหม ชั้น3แล้ว มีอะไรเอ่ย อ้าวเราจะมองเห็นข้างล่างไหมเนี่ยเราจะขึ้นมาดู นี่ไง ดูสิเขาดูอะไรกัน อ้าวไม่เห็นด้านหลังเวที
<laughs>
<laughs> เฮ้ยคนเยอะ ชั้นบนร้านอาหารเยอะแยะเลย ธนาคาร จะบอกว่าเราไม่ได้เดินทั่วนะเพราะมันมีหลายซอกหลายซอย
ใช่มันมีหลายซอยมาก
ไปทางนู้นดีกว่าเพราะว่าเรามาจากทางนู้น คลินิกต่างๆนานาเยอะแยะมากมายโบท็อก
ถ้าคนที่มาที่เนี่ยก็คงจะมีจุดประสงค์แบบมาถึงก็ปรี่ไปเลยอะไรเงี้ยเดินไปเลย ถ้าเกิดเดินมาเดินแบบ
เดินเล่นชิวๆ
เดินมันมีโรงหนังมาที่เนี่ยน่าจะมี
นวด ว่าชั้นนี้คลินิกเต็มเลยอ่ะ
เนี่ย
เลิศเลิศ เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรอ่ะ ห้องตัวอย่าง ขายคอนโดสุภาลัย ไปขึ้นข้างหน้ามั่ง
มึงไปไหนกูตาม
เฮ้ยมีสเก็ตนะมีสเก็ต นี่ลานสเก็ตอยากดูอยากดูเฮ้ย
เออ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เล่นสเก็ตไหม
ฝรั่งเล่น
ได้ไหมเขามีรองเท้าให้เช่านั้นน่ะ ไป
ฝรั่งเล่นเก่ง
กูก็เล่นเก่งกูเล่นเป็นนะเว้ย โซนเมื่อกี้นะนี่ น่าเล่นอยู่นะ นี่ ยิงธนู
อ๋อ
นี่ เบสบอล
เออ
มีหลายอย่างอะเนาะ เจ๋ง ขี่ม้า
เออ
<laughs> สนใจไหม โอ้ในข้างในมีตีเบสบอลมีเยอะแยะมากมาย มีให้เล่นหลายอย่างมากเลย
เงียบเลย
เตะบอลก็มีนะ
เออ เป็นนายกมา
มิสเตอร์ DIY มีโรงเรียนสอนภาษาด้วย ป่ะขึ้นชั้นบน ชั้นสี่ รวม B1 แล้วก็มือเหมือนจะมี5ชั้นไหมใช่ไหมอันนี้ชั้น4สุดแล้วนี่
ดูอย่างเดียวกูไม่ได้พูดเลยเลย
ไอ
ว่าขากลับหลงแน่นอน เออ
โอ้ my god โอ้เลิศ เขาเรียกว่าอะไรนะโซน ของเล่นเครื่องเล่นเด็กๆอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ไอ้ ดีมากเลย ว้าวมีรถไฟด้วย
เออมีเยอะ
สวนสนุกเขาเรียกว่าสวนสนุก
สนุก
ไอ้
ถ้าเป็นสนุกก็ได้มั้ง มันใหญ่มาก
มันมีชื่ออยู่จำไม่ได้ เหมือนจะโยโย่แลนด์อะไรสักอย่างเดี๋ยวดูก่อนหาดูป้ายเพราะว่าเราไม่แน่ใจ
รู้แหละ เพลงในตามเพลง
ใช่ไหม
เมื่อกี้กูได้ยินอยู่ว่าโยโย่แหละ
มีสโนว์แลนด์ด้วยหิมะ
เออ
โยโย่ เนี่ยหลังรถไฟ
โอ้
เดี๋ยวรถไฟมานะระวัง
เอาใช้มั้ง
ไปนู่นเลยนะ เฮ้ยดีอ่ะน่าเล่นน่ะ เหมือนสวนสนุก
เออมันรู้
ใช่ไหม
โนแลน
ใช่ไหมหิมะใช่ไหมสโนว์แลนด์ เลิศ ใช่ อ้าว ไม่เห็นมีหิมะล่ะ <laughs> โยโย่โยโย่ World of Color โยโย่
โยโยเยอะ
อนุมิชาตามือ MK ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร เยอะแยะมากมาย มันดาริน สรุปแล้วเราหลงไหมเนี่ย ชั้น 4ซูชิ10 บาท MK อ่ะ เราต้องลงบันไดไหนเอ่ย ไอ้ มีเหรอ เราเห็นบันไดมันสุดอยู่แค่ชั้น 4 49 บาทเองอะส้มตำ ร้านอาหาร ปิดเลย เราต้องไปลงตรงโยโย่เมื่อกี้แหละ คนเยอะมาก ซูชิโร่ ยาโยอิ อยากลงบันไดนี้ ไดโซ นี่เราอยากลงบันไดนี้นี่ ไอ้ สวยๆป่ะ บันไดวน เลิศ ทางที่เราเข้ามานี่ ไงล่ะเป็นไงล่ะ มั่วไปไม่มาออกทางเดิมเก่งมาล่ะ ประมาณนี้เนาะซีคอนสแควร์พามาเดินกันตั้งแต่ ชั้น B1 ยันชั้น 4 เลย ใช่ น้ำพุเปิดแล้ว เลิศ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ มีอะไรคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย เดี๋ยวเราลากันแถวนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ใช่ เราเดินเร็วมากเลยเนาะครึ่งชั่วโมงเพราะเราเดินไม่ทั่วไง <laughs> ยาวมากนู้นไปถึงนู้นเลยนะ สุดยอด